ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องของผมอีกแล้วแล้วนั่นก็คือช่อง Arduino Project นะครับ วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับบอร์ด KidBright กันนะครับ ซึ่งบอร์ด KidBright นั้นเป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีอุปกรณ์ครบถ้วนพื้นฐานครบถ้วนนะครับ ที่สามารถนำมาใช้งานได้นะครับ ก็คือเจ้าบอร์ดตัวนี้จะมีตัว dot matrix นะครับจำนวน สอง ตัวก็คือแปดคูณสิบหกนะครับ สามารถที่จะแสดง ตัวอักษรหรือว่าค่าต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละส่วนกันนะครับว่ามันประกอบด้วยส่วนไหนบ้างนะครับอ่าส่วนแรกผมจะไปที่สวิตช์นะครับ ก็คือสวิตช์ input สวิตช์หนึ่งสวิตช์สองเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรมเขียนคำสั่งรับค่าจากสวิตช์ไปทำอะไรต่อได้นะครับ แล้วก็มี output ก็เป็นลำโพง buzzer ตัวนี้ ส่วนเซนเซอร์ก็จะเป็นเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็เซนเซอร์วัดแสง แอล ดี อาร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี output เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น output เหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถที่จะควบคุมการจ่ายไฟให้ ยู เอส บี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ตัวนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ input จะมีอยู่ สี่ ช่องนะครับสำหรับต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ บัตรฟรีเข้าไปหรือว่าเสียบเข้าไปนะครับ output สอง ตัว แล้วก็มีไฟ ห้า โวลต์กับ ground อันนี้ไฟเลี้ยงนะครับผม ส่วนไฟสถานะนะครับ ก็จะมีสถานะ บี ที ก็คือ Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi เอ็น ที พี ก็คือ NetPie แล้วก็ ไอ โอ ที ก็จะเป็นระบบ Internet of Things นะครับผม แล้วก็จะมีช่องต่อเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ไอ สอง ซี นั่นเอง สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้เป็นขา จี พี ไอ โอ ที่สามารถต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมหาขาเราเนี่ยไม่พอนะครับ เรามาต่อตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็จะมีสวิตช์รีเซ็ตด้วยนะครับสำหรับรีเซ็ตบอร์ด อ่า มาดูว่าสามารถเสียบสายอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสามารถเสียบสายการสื่อสารแบบ I square ไอ สอง ซี นั่นเอง ก็คือสามารถต่อจอนอกได้นะครับ หรือไม่จออะไรที่ใช้การสื่อสารแบบ ไอ สอง ซี ก็สามารถต่อเพิ่มเติมได้ รูตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูสำหรับเสียบสาย Micro ยู เอส บี นะครับสำหรับโปรแกรมกับคอมพิวเตอร์นะครับผม อ่า มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ดับเบิลยู Room นะครับ ขีดสามสิบสอง ก็เป็นบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ที่แรงกว่า อี เอส พี แปดสองหก นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรางรางฐานกระดุมนะครับ ที่สามารถต่อใส่ฐานสำหรับเวลาหรือว่า real time นะครับ อาร์ ที ซี นั่นเอง วงจร อาร์ ที ซี ก็เป็นฐานขนาด ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับผม อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ด ส่วนการใช้งานนะครับ การใช้งานก็ มันก็จะให้ตัวนี้เลย ยู เอส บี โปรแกรม แต่สำหรับใครที่ไม่มีตัวโปรแกรม ยู เอส บี ตัวนี้ก็สามารถไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ KidBright ได้เลยโดยตรงนะครับ เขาก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการเสียบ ยู เอส บี เข้าไปเลยนะครับ ที่คอมพิวเตอร์ก็ก็คือขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม KidBright แล้วก็ติดตั้ง driver สองอย่างนะครับผมก็เข้าไปที่ This พี ซี แล้วก็ driver ไดเอ่อที่เสียบเข้าไปนะครับ อ่าเข้าไปเลยนะครับ ก็ KidBright จะอยู่หน้านี้นะครับ โอเคคืออันนี้นะครับผม ลากมาวางหน้าจอเลยนะครับ ผมจะใช้วิธีการลากมาวางในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับผม รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้โปรแกรมมันแยกไฟล์ลงมาที่เดสก์ท็อปหน้าจอนะครับ แยกไฟล์สำเร็จแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่แยกลงมานะครับ คลิกขวาที่ รูปลิงตัวนี้นะครับ เพื่อกดกด run นะครับ ติดตั้งโปรแกรมก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้กด yes นะครับผม รอสักพักใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้โปรแกรมนั้นได้ทำการติดตั้ง KidBright นั่นเอง ระหว่างที่รอล่ะนะครับผมก็ให้ทำการ ติดตั้ง driver ไปพลางๆนะครับ driver ก็เข้าไปที่ hard disk เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไป เอฟ ดี ที ไอ driver ตัวนี้นะครับ ผมจะเข้าเป็นไฟล์ WinRAR ดีกว่านะครับ กดดับเบิลคลิกได้เลย กด yes กดแยกไฟล์นะครับ next กดยอมรับ นะครับ แล้วก็กด finish โอเค driver ก็ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ เมื่อโปรแกรมของเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับผม มาดูกัน ว่าโปรแกรม KidBright มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับหลักๆ ปุ่มอัปโหลดจะเป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มลูกศรตัวนี้นะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับโดยติ๊กเลื่อนตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นภาษาไทยดีกว่านะครับ ทีนี้ก็ถอด ยู เอส บี ได้ได้เลยนะครับผม แล้วก็นำสาย ยู เอส บี Micro ยู เอส บี เพื่อที่จะนำเสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์นั่นเอง เสียบเข้าไปกับคอมพิวเตอร์ดูได้เลยนะครับผม ทีนี้เราลองมา test อัปโหลดโปรแกรมเข้าไปดูนะครับว่ามันหาพอร์ตเจอหรือไม่นะครับ ก็คลิก ปุ่มอัปโหลดสีม่วงตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่า มันเจอพอร์ตแล้วนะครับ ก็คือ คอม ห้า อันนี้โปรแกรมยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ลอง test เฉยๆนะครับว่ามันอัปโหลดได้สำเร็จไหมก็อัปโหลดได้สำเร็จนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำตัววัดอุณหภูมิแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล อี ดี หรือว่า Dot Matrix ตัวนี้กันนะครับ ก็ไปที่พื้นฐานนะครับผม เพื่อนำตัววนลูปเข้ามานะครับ เพื่อให้มันทำงานซ้ำๆนะครับ แล้วก็พื้นฐานอีกนะครับ อีกครั้งนะครับ สามารถกด Control นะครับ อ่า ซูมเข้า ซูมออกได้นะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า ลึกลูกกลิ้งนะครับ ซูมเข้า ซูมออกได้นะครับผม กดไปที่พื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ ก็ แอล อี ดี แสดงตัวอักษรแบบเลื่อนนะครับ เพราะว่าอุณหภูมินั้นมันมีหลายหลักนั่นเอง แล้วก็ให้มันแสดงอุณหภูมิก็เราก็ไปดูที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ คลิกเข้าไป ก็หัววัดอุณหภูมิมาใส่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการรอนะครับ ก็คือรอ แอล อี ดี เมื่อพร้อม รอ รอ แอล อี ดี พร้อมนั่นเองนะครับ จากนั้นก็สามารถกดอัปโหลดไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลือกบอร์ดอะไรนะครับผม เป็นโปรแกรมที่ว่าทำงานใช้งานง่ายมากนะครับผม มาดูกันผลที่ได้ ผลที่ได้ก็จะเป็นการแสดงตัวเลขนะครับ อุณหภูมิแบบเลื่อนนะครับ อ่า โฟกัสก่อน มันก็จะแสดงอุณหภูมิแบบเลื่อนนั่นเองนะครับผมก็ใช้งานกันไม่ยากเลยนะครับผม ก็สำหรับคนที่ต้องการให้ผมทำอะไรในคลิปหน้านะครับ ก็เม้นกันมาด้านล่างได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง Anno Project นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ